เซลล์เนี่ยติดต่อง่ายไหมสำคัญมาก เซลล์เนี่ยถ้าติดต่อไปปุ๊บแล้วแบบรออีกสามวันค่อยติดต่อกลับอันนี้ถือว่าไม่น่าเชื่อถือละขนาดคุณยังไม่ซื้อเนี่ยเขายังไม่ค่อยสนใจคุณเลย แล้วถ้าคุณซื้อไปแล้วอะทำยังไง สวัสดีค่ะ ชื่อปูนะคะ ซื้อบ้านกับ Bangkok Asset ค่ะ หมู่บ้าน Perfect Place ค่ะ แจ้งวัฒนะกับเซลล์คุณแอนนะคะ ก็คือเดิมเนี่ยเรามีบ้านอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นบ้านทาวน์โฮมสามชั้นนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราโตขึ้น เราอยากจะขยายครอบครัวอยากขยายพื้นที่ให้กับครอบครัวเราได้มาอยู่ด้วยกันค่ะ ก็เลยตัดสินใจมองหาบ้านเดี่ยวค่ะ การจะย้ายออกจากบ้านเนี่ยก็คือหนึ่งเราต้องคิดว่าเราจุดประสงค์ในการย้ายบ้านเพื่ออะไรนะคะสองคือเราต้องคิดว่า location ที่เราจะย้ายไปเนี่ยตอบโจทย์กับเราหรือเปล่าเดิมเนี่ยเราคุ้นเคยกับ location นี้แล้วเราย้ายไปที่ใหม่เนี่ย เราจะรับได้ไหมที่อยู่เป็นยังไงบ้างใกล้กับห้างสรรพสินค้าไหมซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเราก็ต้องดูเรื่องนี้ด้วยค่ะ จริงๆทำเลเนี่ยหนึ่งคือเราไม่ชอบบ้านในซอยนะคะค่อนข้างคับแคบการเดินทางลำบากนะคะเราก็อยากได้บ้านที่ถนนใหญ่หน่อยแล้วก็ใกล้ทางด่วนเดินทางง่ายใกล้ห้างสรรพสินค้าค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องเป็นบ้านในโครงการค่ะเพราะว่าเราเคยอยู่โครงการมาแล้วเรามั่นใจว่าการอยู่ในโครงการเนี่ยความปลอดภัยเรามั่นใจได้เพราะว่ามีรปภนะคะการเข้าออกมี access card เนี้ยค่ะ อันดับแรกเลยเราต้องดูว่าโบรกเกอร์ที่เราจะซื้อต่อค่ะเป็นยังไงบ้างความน่าเชื่อถือเราดูจากหนึ่งจำนวนสมาชิกที่เข้าไปดูสองจำนวน asset หรือจำนวนบ้านที่เขารับฝากซื้อฝากขายนะคะผลงานที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างจำนวนเซลล์ช่างเป็นยังไงสมมุติว่าเราซื้อจากเซลล์คนนี้เราซื้อจากบริษัทนี้แล้วแล้วแล้วไม่ renovate หรือไม่ดูแลต่อให้เลยเนี่ยก็หายไปเลยอันนี้เหมือนเราซื้อทิ้งเราก็ไม่ได้ความสบายใจนะคะแล้วก็เซลล์เนี่ยติดต่อง่ายไหมสำคัญมากเซลล์เนี่ยถ้าติดต่อไปปุ๊บแล้วแบบรออีกสามวันค่อยติดต่อกลับอันนี้ถือว่าไม่น่าเชื่อถือละขนาดคุณยังไม่ซื้อเนี่ยเขายังไม่ค่อยสนใจคุณเลยแล้วถ้าคุณซื้อไปแล้วอะทำยังไงแต่ Bangkok Asset เนี่ยต้องบอกว่าไม่ว่าจะไลน์ไปกี่ทุ่ม <laughs> สี่ห้าทุ่มต้องขอบคุณคุณแอนมากๆนะคะที่แบบตอบไลน์ตลอดเวลาเลยรวดเร็วทันใจมากๆค่ะตอนที่เราจะซื้อบ้านเนี่ยสิ่งแรกคือเราต้องหาธนาคารเนาะว่าเราจะกู้ซื้อไหมหรือเราจะซื้อเงินสดนะคะถ้าเรามีกำลังทรัพย์เราก็ซื้อเงินสดแต่ถ้าสำหรับท่านที่ไม่มีกำลังทรัพย์หรือว่าต้องการเงินหมุนเวียนเนี่ยเราก็ติดต่อธนาคารแต่ทีนี้เนี่ยความดีก็คือพอ Bangkok Asset เนี่ยแนะนำให้เขาก็จะมี connection กับธนาคารเพราะฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้จะเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษเราได้ดอกเบี้ยที่ Bangkok Asset ดีลกับธนาคารให้ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าหลังนี้เนี่ยเราค่อนข้างชอบมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปดูก่อนเราจะตัดสินใจซื้อบ้านเนี่ยพี่ไปดูไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด ครั้งแล้วก็ไม่ได้ไปดูคนเดียวพาญาติพี่น้องพาเพื่อนพาหลายคนมากเลยไปดูรวมถึงพาเพื่อนที่เป็นวิศวกรเนี่ยไปดูด้วยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านดีมากพอทุกคนชมเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้านดีมากน่าอยู่มากสิ่งที่เราได้รับคือเราภูมิใจที่เราเลือกบ้านหลังนี้ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะคะแล้วต้องการจะซื้อบ้านสักหลังที่มูลค่าค่อนข้างสูงนะคะโบรกเกอร์เป็นสิ่งสำคัญขอแนะนำนะคะ Bangkok Asset นะคะหากท่านไม่พอใจบ้านหลังนี้ Bangkok Asset ยังมีบ้านหลังอื่นให้ท่านเลือกชมได้ในราคาที่ท่านคิดไว้นะคะงบประมาณที่เหมาะสมหลังจากโอนเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะคะ Bangkok Asset เขายังดูแลท่านต่อไปอีกตั้งหกเดือนนะคะในการที่หากท่านมีปัญหาที่บ้านสามารถติดต่อแล้วก็เรียกช่างเข้าซ่อมแซมได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นโบรกเกอร์เนี้ยเป็นโบรกเกอร์ที่ปูค่อนข้างเชื่อมั่นนะคะมั่นใจถึงจะเป็นการซื้อบ้านครั้งแรกกับ Bangkok Asset แต่คิดว่าถ้ามีเพื่อนนะคะต้องการซื้อบ้านอีกปูก็แนะนำ Bangkok Asset เช่นเดียวกันค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ